มันไม่หยังบอลแล้วทักมาหยังนี่
น้ำหา
สวัสดีค่ะ น้องหมอนอิงก็ตื่นแล้วพระพี่เลี้ยง
สวัสดีค่ะ
พระผู้ติดตาม
<laughs>
ดูแลแบบใกล้ชิดพี่น้อง น้องน่ารักมากเลยนะคะหัวแรงพร้อม
อัน เฟซชื่ออะไร
สิริวิภาภาษาอังกฤษ
พอหาบ่เจอนะ
เดี๋ยวพี่ทักหาก็ได้
เออ
กันภาษาปากีสแม่ยายติ๋มแล้วเลยหาแล้วแต่สิหาให้
ไม่งั้นก็แคปรูปแล้วส่งมาในแชทหนู
สวัสดีค่ะน้องภูมิ
เพราะว่าบางทีทักไปแกมันอาจจะไลฟ์คนไง แล้วแกก็ไม่เห็น บ่ซั้นก็เด้งข้อความไปหาเลาก่อนก็ได้
มื้อนี้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาถามหาอุ๋งอิ๋งเนาะเพิ่นนอนอยู่ในรถตู้แล้วก็
พอการ
พ่อเอกเปิดแอร์แอร์บ้านให้
พอการใช้มานอนนำมือ
เห็นอยู่แล้วนอนอยู่หั่นสวัสดีค่ะแม่น้อย
พอการใช้มานอนเว้าแวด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 อยู่จักไปตอนใดบ่รู้เรื่องเลย
เราก็ไปถ่ายคลิปแล้วเอาแดดอิหยังหั่นนี่พี่น้อง
โอดว่าเนี่ย บนนางมีเยอะแยะมากตากแดด
แดดดูสิห้าโมงแล้วยังแดดเป็นไดลูกกับการอ่าสิเฮ็ดงานมื้อแรกเนาะแม่นบ่เนาะอั่นหมอนอิง
แม่นค่ะ
มื้อแรกติ
แม่นค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นบ่รู้สิเฮ็ดตัวจั่งใด
เพิ่นประกบน้องตลอดเลยเด้บนเวทีเวลาอ่าคนจะเอาดอกกุหลาบมาให้ลูกโป่งดอกกุหลาบหนูก็ต้องเป็นคนรับเออคนดูแลสัมผัสเบิ่งแล้วพี่น้องว่ามันแม่ติ๋มย้องน้องเป็นคนจิตใจดีโอเคล่ะเนาะพาคนสิจัดสรรมาให้ดอกคนดีก็ย่อมเจอคนดีอยู่วันยังค่ำคือจังน้องภูมินี่น้องภูมิก็เป็นคนน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
ครับ มาเจอกับแม่ติ๋ม
แต่ว่าคัน
มาเจอกับแม่ติ๋มพอดีเลย
<laughs>
ฮัลโหลค่ะพ่อ
มาเจอก็แม่ติ๋มนี่น่ารักเอาไปถิ่มเลย <laughs> รักเราก็เอาไปถิ่ม <laughs> โอ้ยม่วนพี่น้องแม่ติ๋มบ่ซีเรียสหยังม่วนอย่างเดียว
ได้ยินค่ะ
นางหลาก็ตื่นแล้ว
แม่นค่ะ
ตื่นพร้อมที่สิไปอาบน้ำขอบคุณในทุกกำลังใจเด้ออันนี้รถจะจอดนี่มื้อนี้จอดอยู่ใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรนี่ล่ะจอดอยู่ใต้นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วก็พอมาฮอดปั๊บเนาะอันพี่น้อง เอฟ ซี น้องหญิงล่ะ เอฟ ซี สาวน้อยตัวจริงเสียงจริงเออเพิ่นก็มาปูสาดให้เด้ปูสาดต่อพัดหลอกพัดลมให้ ให้การต้อนรับขับสู่ อ่าบ่ว่าสิเป็น บ้านนี้อุ๋งอิ๋งเพิ่นจ่มอยากลาบเทาเนาะพี่น้องผู้เฒ่าน้อยจ่มอยากลาบเทาเพิ่นก็ไปเฮ็ดลาบเทามาให้ โอ้ยแซ่บหลายลาบเทาก็ได้ เทิงปิ้งไก่เขาสวนกวาง เทิงตำบักหุ่งจักสิกินหยังแฮ่งหิวข้าวยำบ่ทันเลยสิให้ แซ่บบักคัก ปิ้งไก่เขาสวนกวาง อุ๋งอิ๋งก็ได้กินลาบเทาซดเอาซดเอาโอ้แซ่บหลายขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ล่ะน้ำพองนี่ล่ะ มาปูสาดต่อพัดลมให้อิหยังให้โอ้ดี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 หลายให้ ร่ำรวยร่ำรวยกินบ่บกจกจะลงกันแล้วกันอันนี้ก็เป็นศาลาอีกมุมหนึ่งเนาะ ศาลาเหมือนกับศาลาเก่าเพิ่นเก็บของเก็บสาดเก็บหมอนเก็บหยังนี่ เนี่ยประมาณนี้
เนื้ออันนั้นเด้โทรศัพท์หายหลายคน
อิหยังก่อนแม่
เขาจะว่าโทรศัพท์หลังหายหลาย
หาย ระวังเด้อต่อไปนี้
มันเป็นแต่ถิ่มเต้นเด้
เต้นเฮานี่ผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งก็ต้องอยู่
แม่น
ต้องต้องต้องห้าม
ฮะ
มื้อวานมื้อคืนนี่โทรศัพท์บ่าวเอกรัตนบุรีหาย เราชาร์จไว้แล้วคนมาลักเอา ก็จังว่าโอ้จะเป็นตาหน่าย แฮ่งแม่นอั่นบัดนี้โทรศัพท์นางหายนางก็จำชื่ออั่น จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้เด้บัดนี้เพราะว่าอั่น เครื่องนั่นนะเครื่องที่หายนี่คือเครื่องถ่ายคลิป แล้วเราซื้อหมื่นโอ้ยซื้อหมื่นแปดพันเด้เครื่องโทรศัพท์เครื่องนั่นน่ะ หมื่นแปดพันนู่นนะ เออซื้อแพงอยู่เด้ แต่ลิตนชาติจังว่า โอ้ยโทรศัพท์หายนี่มันเป็นอิหยังที่บอกยากเลย อนาคตดับบูบเลยเด้
เครื่องมือทำมาหากิน
เออ
ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์อะ
ทุกอย่างอยู่ในหั้นหมด บ่ว่าสิเป็นเบอร์พี่เบอร์น้องเบอร์ลูกเบอร์เต้าเบอร์พ่อเบอร์แม่ จักสิเอาของกันไปเฮ็ดหยังผู้เอาก็ได้ จะแม่นเป็นตาหน่ายจะแม่นเป็นตาซัง รักหยังบ่รักรักโทรศัพท์ น้องมาโอ้ยนี่ล่ะแม่พาลูกมานั่งตากแดด แดดแจ่ม
ใหญ่ไปนั่งพุ่นก็ได้แม่ ห่มห่ม
ย้าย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 
พุ่นยับมาอยู่ในห่ม
ย้ายสิ อ่าให้กำลังใจน้องหมอนอิงเด้อมื้อแลงเป็นเป็นการ อันนี้คั่วแมง
ครัวแมง
แมง เอฟซีเพิ่นเอามาให้บ่
เอฟ ซี เอามาให้น้องอุ๋งอิงค่ะ
อืม แมงก็สิได้กิน
มีดักแด้
จักหน่อยนางอั่นอาบน้ำแล้วนางสิมาหยำแยะๆอยู่นี่ละ มันได้กินถ้าได้เห็นจ้อย ให้กำลังใจน้องหมอนอิงเด้อมื้อแรกอ่าน้องเพิ่นสิเฮ็ดงานเนาะ ในการทดสอบงานเจ็ดวันอืมเป็นจั่งใดกะ เบิ่งเบิ่งเอา ช่วยกันฮักแพง ในอาชีพนี้เพิ่น ถ้าบ่ฮักด้วยอาชีพนี้น้องก็บ่มาพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าสัมผัสเบิ่งแล้วน้อง น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเคมากเลยนะคะ โอเคคือ ผู้ใดอยู่ในรถตู้คือโอเคหมดเลยตอนนี้ ฮักกันแพงกันแม่ติ๋มกะ ตามแม่ผู้หนึ่งเนาะพี่น้องแม่หน่อยพ่อเอกก็เป็นพ่อเป็นแม่แม่ก็เป็นแม่ ได้ลูกสาวมาเพิ่มอีกผู้หนึ่งแล้วเป็นทางการ เอามาอีกคนหนึ่งสิได้แล่นนำก้นรถได้บัดนี้ <laughs> มันเต็ม
อังเลย
เบิดแล้ว เบิดแล้วพ่อโจบอกว่าเบิดแล้ว
เออเบิดแล้ว เออแล้วว่าเบิดแล้วว่าซั่น
แล้วมีส่ำนี้
พ่อโจแล้วใส่ใส่เสื้อแบบใดล่ะลูก
พ่อโจบอกว่าให้ใส่เสื้อสีดำค่ะ ให้ใส่เสื้อสีดำกับกางเกงยีนส์ว่าซั้น จั่งทะมัดทะแมง
เออ
จั่งสิทัน ว่าจั่งซั้นล่ะค่ะ ว่าต้องคอยซัปพอร์ตน้อง เมื่อคืนนี้ก็เห็นว่ามีคนดึงน้องมานะ อันนี้ก็ย้านอยู่
ดึง มันดึงแต่ที่แรกแล้วแม่เบิ่งโอ้ คันเขียวเด้ว่ะ
อืม
แม่ทายเอาแม่โอ้คันเขียวแฮง
ดึงแล้วก็เอามือขยี้จมูก
สมหัวใจเอาตรงๆนะแม่ติ๋มเป็นคนนักเลงอยู่เด้พี่น้อง คันเฮ็ดจั่งซั้นกับศิลปินหรือว่าเฮ็ดกับลูกเฮา เฮ็ดกับไผก็ช่างคุณอย่าทำแบบนั้น เอาพอด้ามพอดีอย่ามาดึงเมาปานใดรับรองว่ากินแนวอื่นบ่ได้ดอก เออ เมาปานใดก็ต้องมีสติต้องต้องเอาพอดีพองามบ่แม่นว่าดึงศิลปินเขาตกลงไปคุณจะ เจ็บหนัก ข่อยพออยากโดดตีข่อยเว้าซื่อซะเมื่อคืนนี่ข่อยเห็นข่อยคันเขียวแฮง
ตาย้าน
แต่ว่า ปกป้องบ่ได้โอ้สูนหลาย นั่งจับกล้องอยู่โอ้มันเล็ดตูนให้เนาะดึงดึงแล้วดึงอีกเด้ ดึงจองคอลงไปเลยอ่ะน้องมานะน่ะ
ดึง
เฮ็ดเกินงามเกินไปโพด คันตึกตึกตีเพิ่นเจ็บหลายทีเด้ล่ะคันเฮ็ดจั่งซั้น พออยากโดดลูกตีพุ่นเด้อข่อยศูนย์มา บ่ได้โลกสวยเด้ศูนย์แฮง คันแม่นข่อยอยู่ทางฮ้านนำนี่ตบหัวซักเลยข่อยเว้าซื่อซะ อีหลี
โชคดีเด้อพ่อใหญ่อันนั้น <laughs>
เออคันแม่นแม่ติ๋มอยู่นำนั่นหนาวเลยพ่อใหญ่นั่นอีหลีรับรองว่าเสียค่าปรับบ่เกินห้าร้อยดอกข่อยเอาเลยข่อยศูนย์ข่อยปกป้องสุดฤทธิ์เลยมันเถอะห่าลางเทื่อศิลปินก็เป็นคนนี่พี่น้องเอาคนเฮ็ดบ่แม่นตุ๊กตาเด้มีจิตชีวิตจิตใจมีเจ็บมีปวดมีเลือดมีเนื้อถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับลูกหลานหมู่เจ้าหมู่เจ้าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิบ่คิดคือข่อยนี่ติก็จ่มไปซั่นล่ะว่ามันสูนเนาะพี่น้องพร้อมแล้วพร้อมที่สิเข้าหลังเวทีแล้วพอถ่ายอีหล่าน้อยอาบน้ำอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
ขี้นกเต็มหน้ารถเลย
อ่ะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องหมอนอิงด้วยนะคะตอนเย็นอ่ะปิดคลิปให้แม่แน่
ฝากด้วยนะคะ
ปิดคลิปปิดคลิป
ค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหมอนอิง แล้วก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง แม่ติ๋ม แล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์กันไปเรื่อยเรื่อย ให้กำลังใจกันไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ บ๊ายบาย
อืมแม่น้องเปิดช่องก็ก็จะกดติดตามให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามคือกดติดตามแม่ติ๋มนี่แหละอ่ะน้องภูมิว่าไงลูกั
คร บ
มื้อแลงก็แต่งหน้า
มื้อแลงพ้อกันครับ
อืมพ้อกัน
ว่าสิมาในลุคใด
อ๋อ
อืม
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับ ภูมิใจช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official ครับ
เลิศขอบคุณค่ะ
<chuckles>